รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดย ดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สวัสดีค่ะ ร้อยเรื่องราววาไรตี้กลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะ ในทุกวันพุธช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ กับแจนสุรางรัตน์เช่นเคยค่ะ วันนี้เนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ ถ้าหากว่าใครที่อยากจะเดินทางไปมูที่ไหนนะคะ ไปฟังธรรมะดีๆ เพื่อทำให้จิตใจเราเนี่ยได้ผ่อนคลายนะคะ ติดตามเรามาได้เลย พร้อมกันนี้นะคะ ที่เราไม่เคยพลาดเลยเกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิงค่ะ ที่จะต้องมีสอดแทรกมาให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ร่วมกันสนุกกันทุกครั้งค่ะ วันนี้มีอะไรบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลย
บริษัท กัลฟ์ เอ็นเนอร์จี ดีเวลลอปเมนต์ จำกัด มหาชน สนับสนุนวิถีชุมชนทางการเกษตร โดยการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีสำคัญอย่างการลงแขกเกี่ยวข้าว ที่เป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาแต่โบราณ และยังเป็นวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตชาวนาไทย ที่มีความผูกพันกับธรรมชาติ โดยได้จัดกิจกรรม กาฟ สืบสานวิถีชาวนาไทย รวมใจลงแขกเกี่ยวข้าว ณ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรและแปลงนาสาธิต โรงไฟฟ้าหนองแซง จังหวัดสระบุรี เพื่อสืบสานประเพณีดั้งเดิมที่เริ่มเลือนหายไปและพิสูจน์ให้เห็นว่าชุมชนและภาคอุตสาหกรรมสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเกื้อกูลกัน นอกจากนี้ยังมีแผนพัฒนาเป็นโครงการต้นแบบของเศรษฐกิจหมุนเวียน เพื่อสร้างวิถีเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน และขยายองค์ความรู้สู่เกษตรกรทั่วทุกภูมิภาคต่อไป
เริ่มต้นมาตั้งแต่เราสร้างโรงไฟฟ้าหนองแซงนะครับ ระหว่างที่เราเริ่มก่อสร้างเริ่มมีโปรเจกต์โรงไฟฟ้าหนองแซง เราก็เล็งเห็นแล้วล่ะว่าเกษตรกรรมเป็นพื้นที่หลัก หมายถึงว่ามีชาวบ้านในพื้นที่นะครับทำเกษตรกรรมเยอะเราก็เลยคิดว่าเราอยากที่จะอยู่ร่วมกันกับเกษตรกรรมให้มันมีความยั่งยืนนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของเกษตรอินทรีย์แบบยั่งยืน แล้วเราก็เริ่มทำมาจริงๆจริงๆอาจจะก่อนหน้านั้นสักพักหนึ่งนะครับ แต่ทำเป็นลักษณะกิจจลักษณะก็คงเป็นปีที่แปดก็ เราจะแสดงให้เห็นว่าการปลูกข้าวการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันสามารถทำให้ยั่งยืนใช้ปุ๋ยให้น้อยลงเป็นเกษตรอินทรีย์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยเป็นที่มาของการทำแปลงนาสาธิตแห่งนี้หลังจากนั้นเราก็พัฒนาแปลงนาสาธิตของเรามาตลอด แปด ปีที่ผ่านมานะครับแผนในอนาคตก็อย่างที่บอกฮะว่าอยากจะทำให้ตรงนี้เป็นแหล่งที่รวบรวม พบปะพูดคุยเป็นแหล่งสันทนาการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับก็เราคิดว่าเราจะทำให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ให้เป็นแหล่งรวบรวมความรู้แลกเปลี่ยนและรวมถึงจะเชิญแขกจะเชิญคนต่างถิ่นเชิญคนอยู่ที่ไกลๆเนี่ยเขามาแลกเปลี่ยนแล้วเขาก็มาดูพื้นที่แห่งนี้นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจนะครับที่บริษัทกัฟนะครับซึ่งได้เข้ามาทำ ประกอบการในพื้นที่เนี่ยได้ สืบสานแล้วก็ต่อยอดในเรื่องของประเพณีของวัฒนธรรมไทยนะครับในเรื่องการลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยการลงแขกเกี่ยวข้าวเนี่ยก็แทบจะไม่ไม่ค่อยทำกันแล้วนะครับเพราะปัจจุบันนี้ก็จะจะไปใช้เครื่องจักรรถเกี่ยวข้าวนะครับวันนี้กัฟเนี่ยก็ได้ทำให้เห็นว่าการทำนาแบบ ดั้งเดิมนะครับคือการทำนาแล้วก็มาลงแขกเกี่ยวข้าวเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นเกษตรกรที่สามารถที่จะ ให้ผลผลิตได้มากแล้วก็ยั่งยืนนะครับแล้วก็เป็นมิตรต่อสภาพแวดล้อมนะครับ
นอกจากพิธีเกี่ยวข้าวแล้ว ภายในงานยังมีการนำผลผลิตที่ได้จากการเกี่ยวข้าวมาสาธิตวิธีแปรรูปเป็นอาหาร เพื่อเพิ่มมูลค่า เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ร่วมงานได้นำแนวคิดไปปรับใช้ต่อยอด และพัฒนาเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้
วันนี้นะคะก็จะเป็นการสืบสานประเพณีการเกี่ยวข้าวนะคะของชาวบ้านหนองกบนะคะที่เป็นพื้นที่ตั้งของโรงไฟฟ้า ซึ่งประเพณีเกี่ยวข้าวของเรานะคะปกติเมื่อสมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีโรงไฟฟ้านะคะเราก็จะมีปีหนึ่งประมาณหนึ่งครั้งทำนานะคะเพราะว่าน้ำท่าของเราก็ไม่สะดวกแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำท่าสะดวกเราจะทำได้ปีละสามครั้งวันนี้ไฮไลท์ของเราที่สุดเลยวันนี้ก็คือประเพณีเกี่ยวข้าวเราก็จะมีเชิญนักเรียนจากโรงเรียนวัดหนองทองบุญเพื่อให้เด็กได้มาเรียนรู้ประเพณีการเกี่ยวข้าวของเราซึ่งมันทำมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์อย่างวันนี้เราก็สามารถอธิบายได้ว่าเราเกี่ยวข้าวยังไงรับข้าวเม่ายังไงแล้วก็ไฮไลท์ของวันนี้นะคะไม่ใช่ว่าเราจะทำกิจกรรมเฉพาะเกี่ยวข้าวเราจะมีทุกปีเราดีใจนะคะที่มีโรงไฟฟ้าแล้วก็มี ทางเจ้าหน้าที่มาให้ความรู้กับเรานะคะว่าวิธีการที่เราจะอยู่กับโรงไฟฟ้าได้อย่างไรอย่างมีความสุขแล้วก็อยู่กันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
สำหรับกิจกรรม กาฟ สืบสานวิถีชาวนาไทย รวมใจลงแขกเกี่ยวข้าว สอดคล้องกับการดำเนินธุรกิจของกาฟ ที่เดินหน้าสร้างความยั่งยืนให้กับภาคส่วนต่างๆ และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนในสังคม และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ยั่งยืนต่อไป
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนรมิตปรากฏการณ์แห่งแสงสีริมแม่น้ำเจ้าพระยาสุดยิ่งใหญ่ตระการตากับงานวิจิตรเจ้าพระยา สองพันยี่สิบสาม ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเต็มเทคนิคสมัยใหม่ สะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่งดงามในเส้นทางสายน้ำ วัดวาอารามและวิถีชีวิตริมน้ำย่านสำคัญ เจ็ด พื้นที่สู่แลนด์มาร์คของประเทศไทย เพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดทำรายได้ท่องเที่ยวสะพัดกว่า หกร้อย ล้านบาท
บรรยากาศวันนี้สวยงามมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือหรือว่ามาดูการแสดงนะคะ เชิญชวนให้ทุกท่านค่ะมาดูโดยเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เท่าที่ประเมินกันไว้น่าจะมีผู้มาดูประมาณสักสี่แสนคนธันวานี้นะคะ เราก็จะมีอีเวนต์เยอะมาก แล้วก็เป็นช่วง high season ของเราค่ะ เราอาจจะได้ถึง ยี่สิบแปด ล้านค่ะ
เราต้องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของงาน Colorful Bangkok แล้วก็ Winter Festival นะครับ สร้างสีสันและกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนะครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับ สุขทันทีที่เที่ยวไทยและสุขทันทีที่มาเที่ยววิจิตรเจ้าพระยาครับ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับสมาคมครูการศึกษาพิเศษไทย มุ่งหวังสร้างเครือข่ายการศึกษา และพัฒนายกระดับครูวิเศษสอนเด็กพิเศษ ให้เกิดประโยชน์แก่บุคลากรทางการศึกษาอย่างยั่งยืน โดยนำองค์ความรู้ด้านการศึกษาพิเศษไปประยุกต์ใช้ในการสนับสนุนการพัฒนาการจัดการเรียนรู้สำหรับผู้ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ พัฒนาการเรียนรู้ของนิสิตและเปิดโอกาสให้คณาจารย์ได้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ร่วมกัน เพื่อให้องค์กรพัฒนาทางด้านวิชาการวิจัยนวัตกรรมอย่างมีประสิทธิภาพ
มันมีที่สอนเรื่องศึกษาพิเศษเนี่ยมีไม่กี่ที่เราคือที่หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเฟื่องฟูมากการดูแลของเด็กพิเศษเนี่ยแล้วก็ใกล้ชิดแล้วก็ต้องเข้าใจทำให้เขามี activity เช่นเดียวกัน คือไม่รู้มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแตกต่างจากเพื่อนๆ
จุดเด่นของสมาคมเราคิดว่าเรามีทีมนักวิชาการที่เข้มแข็งเรื่องการศึกษาพิเศษเยอะเลยค่ะทั่วประเทศเลย ฉะนั้นเราหวังว่าเราจะไปเสริมให้การช่วยเหลือเด็กพิเศษของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเข้มแข็งขึ้นค่ะ
ไบรอันตันเอนเตอร์เทนเมนต์จัดการประกวด Miss Fabulous International ปี สอง มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานอย่างเนืองแน่น ได้รับความร่วมมือจากคุณเบลล่าศิวพรปัตนัย ประธานบริหารเบลล่าเอเจนซี่ศัลยกรรมครบวงจรประจำประเทศเกาหลีและประเทศไทย พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดรคิมฮันโจ ประธานโรงพยาบาลศัลยกรรมเอชประเทศเกาหลีใต้ ให้เกียรติร่วมงาน ซึ่งเวที Miss Fabulous International เป็นเวทีเพื่อความเท่าเทียม ทุกคนสวยได้ และเปิดโอกาสให้แสดงความสามารถโดยไม่จำกัดสถานะ
ถ้าเกิดยังไม่มีความมั่นใจใช่ไหมคะ เดินเข้ามาหาเบลล่าได้เลยค่ะ เบลล่าจะพาคุณไป เติมความมั่นใจที่เกาหลีเองค่ะ ไปสวยกับเบลล่านะคะ ถ้ามากับเราก็อำนวยความสะดวกทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องหาอะไรเองเลยค่ะ ทางเบลล่าจัดการให้หมดเลยค่ะ
And participate in this wonderful event. Uh, I think it's huge. Uh, I'm really looking forward to enjoying this event. Thank you. 그렇지만 한국이 아시아에서 미의 기준을 선도하는 그런 입장이 있고 그 중심에는 한국에는 에이트 성형외과가 있습니다.
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึงหก
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนที่มาของวันดินโลกและดินเราดีด้วยพระวิริยะอุตสาหะของในหลวงรัชกาลที่เก้าจนทั่วโลกยอมรับนะ <laughs> จะบอกให้
วันสำคัญ ห้า ธันวาคม
วันดินโลก
ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อน
ป่าหาย
น้ำแห้ง
ดินเลว
ก็พัฒนาได้
ด้วยพระบารมี
สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติหรือ ไอ ยู เอส เอส ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงมีพระกรุณาธิคุณแก่ปวงชนชาวไทยพระราชทานแนวพระราชดำริด้วยการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรดินผ่านโครงการพระราชดำริต่างๆก่อเกิดประโยชน์ต่อชีวิตเกษตรกรและสิ่งแวดล้อม
พระองค์ถ่ายทอดแนวคิดผ่านโครงการพระดำริให้เห็นเป็นรูปธรรมว่าดินสำคัญอย่างไร แล้วก็มีความสำคัญต่อชีวิตของมนุษย์ได้อย่างไร
ต่อมาองค์การสหประชาชาติได้ประกาศพระเกียรติคุณให้การรองรับให้วันที่ห้าธันวาคมซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพเป็นวันดินโลก World Soil Day
สิ่งที่เราต้องสร้างความตระหนักให้กับประชาชนทั่วไปคือว่าจะทำอย่างไรให้ดินดีมีน้ำพอเพียงพอต่อการผลิตอาหารสำหรับมนุษยชาติ
ส่งผลให้วันดินโลกได้รับการบรรจุในปฏิทินขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ และประเทศสมาชิกจะร่วมกันจัดกิจกรรมวันดินโลกเป็นประจำทุกปี
ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ทรงให้ความสำคัญกับทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะทรัพยากรดินทรัพยากรดินเป็นทรัพยากรพื้นฐานในการผลิตทางการเกษตร
ดินเสื่อมโทรม
เราทำให้สมบูรณ์ได้สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าดินคือพื้นฐานของชีวิตดินดีชีวิตดีดินมอดชีวิตก็ม้วยขอรับ
เราจะทำให้คนทั้งโลกมองประเทศไทยด้วยการจัดงาน
วันดินโลก
โอ้สิ่งแวดล้อมถนอมการใช้ลงบ้างแล้วเราช่วยสร้างช่วยสรรช่วยเสริมเติมคลังให้ยังให้ยืนสิ่งนี้แหละคือพลังเกษตรยังมีความหวังสิ่งแวดล้อมจีรังอยู่คู่กันไป โอ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณทุกคนต้องไม่ลืมว่าดินเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราจึงต้องช่วยกันดูแลและปรับปรุงให้ดินสมบูรณ์รักโลกแล้วต้องรักดินด้วยนะ
แล้วเราช่วยสร้างช่วยสรรช่วยเสริมเติมคลัง ให้ยัง ให้ยืนสิ่งนี้แหละ
<laughs> จะบอกให้
เกษตรยังมีความหวังสิ่งแวดล้อมจีรังอยู่คู่กันไป โอ้อาโอ้ย
รู้ว่าคุณสา ราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาด ห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
ชุมพร
ช่วงทัวร์ทำกิน สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐม
สวัสดีครับ ผมสมบัติฟาร์มนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดเมืองกาญจนบุรีครับ แล้ววันนี้ ผมจะไปดูอีกหนึ่งอาชีพที่ขายประกันนะครับ จาก คนไม่มีอะไรเลยครับ ที่ว่ายากจนแล้วเขาทำงานประสบความสำเร็จ แล้วผมก็จะเอาความรู้เนี้ยไปให้นกฮูกเชิญยิ้มกับเจ๊เฟิร์นรวมดาว นะครับ จากที่เขาก่อกวนชอบวุ่นวายในรายการเรา เดี๋ยวเรา จะสอน ทำกินกันนะครับ เกี่ยวเรื่องประกัน เพราะไม่ต้องลงทุนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ไอ้หนึ่งพาไปไอ้หนึ่งมีกุญแจรถไฟด้วย
เอ้ยรถไฟมีกุญแจเหรอ
มีกุญแจ
โอ้ยเอสองไม่รู้เลยนะเนี่ย
โอ้ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
นี่นี่นี่โอ้ย
นี่ไง โอ้ไอ้หนึ่งโอ้โห
ทำไมคะ
ทำไมรถไฟของฉันเป็นอย่างนี้อ่ะ
อ้าวนี่ของเก่าแก่เลยนะเอสอง
ดูดิ เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด
เออ
เครื่องสะดุดเบาหลักสลักหาย
แล้วยังไง
หัวเทียนบอดไฟแนบแดบตาย
เออ
ใจไม่ติดเครื่องไม่ตาสตาร์ทพัง
โอ้ยไม่ต้องใช้แล้วครับเป็นเศษเหล็กแล้ว
โอ้รถไฟ เฮ้ยไปเปล่าคันนี้เปล่าคันนี้ไหม
ไม่ไปค่ะ
จะเอาคันหรูกว่านี้ไหม
อยากจะไปดูคันโนนะ
อ่าเดี๋ยวเอากุญแจไปไขคันนู้นได้กุญแจที่ไขได้หลายคันไปเลยจ้าโอ้โหเดี๋ยวพาไปขี่รถไฟพ้นน้ำ
เออได้ เออ เอออะไรนะ
รถไฟพ้นน้ำ
เอาล้างไอ้น้ำ
อ๋อเรือไอ้น้ำเหรอ
โอ้ยเอสอง
นี่ไง รถ
เดี๋ยว
การรถไฟแห่งประเทศไทย
โอ
โอ้นี่ให้ไปเอากุญแจที่เขามาแล้ว
้ นี่เป็นเป็นอะไรที่ เก่าแก่มากเลยนะ
โอ้ ย ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ทำไมคะ
มันสูง
โอ้ไม่ต้องขึ้นแล้วเอเอ็นเอสอง
โอ้ยรถไฟทำไมมีต้นไม้ด้วยล่ะ
อ้าวมันเก่าไง
เก่าไงล่ะ
เขาอนุรักษ์ให้เราดูใครอยากมาดูมาดูได้เลยนะที่จังหวัดกาญจนบุรี
โอ้ นี่ กาญจนบุรีมีสกายวอล์กด้วย
เออมีสกายวอล์กแล้วมีแม่น้ำแควที่แบบว่าเขาเรียกว่าถนนสายมรณะ
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นสกายไว้
เออ
สกายวอล์กมา
สกายวอล์กไม่ใช่สกอย
ไปขึ้นสกายวอล์กมาเนี่ยลื่นฟันหักเลย
เออ โอ้ยตายตายเอสอง
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพันน้ำนมออก
อ๋อเหรอเอสอง เราจะหาบอสไหม
ที่ไหน
บอสเขาบอกเขาอยู่แถวเนี้ย
เดินหาดูที่
เออไปไปหาบอสนะ
ไปไป ไปหาบัตรไปไปโอ้ยรถไฟ
อืมนี่ไปเร็วอันนี้บอสอยู่นี่ไง เอสอง
ไหนอะ ทำไมบ้านไหน
นี่ไง
ไหนโอ้ย
นี่นี่ โอ้ย
เอ้ย
สวัสดีครับบอส
เรือบอล
อะไร ว่าอะไรกันอีกแล้วเนี่ย
แหมนี่ฝาแฝดค่ะ
อ่าว่า
ฝาแฝด เอหนึ่งเอสองไง
คือ เอหนึ่งเอสองวันนี้อยากจะรู้ว่าบอสจะพาพวกเราไปกินอะไร
โอ้โหเอ้ยกินกินทั้งปีทั้งชาติมาเร็วก็ไปกินที่เมืองกาญเมื่อกินเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูประกันที่เมืองกาญมั่งมาไม่ต้องเสียเที่ยว
อาชีพ ไปทำไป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 กินประกัน
เออ
ไปกินประกันอ๋อไปกินกรมธรรม์นะ
ไม่ใช่ ไอ้ไป
ไม่ใช่
ไปให้ความรู้
อ๋อเหรอ
เออเรื่องการ เป็นตัวแทนไงก็ได้ชุดเนี่ยใส่ชุดมาเงี้ยดีแล้วมาแล้วเออเขาจะได้เดี๋ยวไปหานี่
เอาเหรอ
คุณปุ๋ย
คุณปุ๋ย
เออเขาตอนนี้
ยี่ห้ออะไรคะ
ไม่ใช่ชื่อเขา
อ๋อนึกว่าปุ๋ย
โอ้ เออเขา
อุ้ยไม่ได้เจอนานแล้ว
คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้เขาลำบากมาก
มันลำบากอะไรเขาเดินประกวดนางสาวไทยอยู่ได้นางสาวโลกด้วยนะ
เหรอ อุ้ยตายตายน่ารักสู้เจ๊ไม่ได้เหรอ
สูตรสวยด้วยปุ๋ยน่ะ
ไม่ใช่เขาลำบากมากเมื่อก่อนตอนนี้เขาประสบความสำเร็จแล้วเดี๋ยวพวกพวกเราเนี่ยไปทำอาชีพประกันกันไปสมัคร
โอ้
สมัครตัวเป็นตัวแทน
โอ้ย สมัครสมัครก็ตายนานแล้วนะ
เราไปขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยใช่ป่ะ
สมัครตายนานแล้วคนละสมัครโอ้ย
ไม่ใช่เราไปขายสมมุติเราไปขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
เราต้องมาลงทุนซื้อถ้วยซื้อชามแล้วคนมากินก็เจ๊ง
เอา
แต่นี่ก็
เจ๋ง
ใช้
ถ้าประกันไว้
เจ๋ง
ไม่ใช่ประกันเราไปสมัครเป็นตัวแทน
อ๋อจำหน่าย
แค่ไปสอบไม่ต้องลงทุน
เหรอสอบสอบปากเปล่าไหมบอสนี่มัน
ไม่รู้งั้นเราไปห้าเขาดีกว่าไปดูเดี๋ยวให้เขาแนะนำให้ความรู้เราก็ไม่ได้อาชีพประกันแต่เราอยากรู้ว่าเขาสำเร็จอาชีพเนี้ย
ได้ค่ะ ค่ะ แล้วยังไงเหรอคะ
ก็ไปดูไงว่าเขาสำเร็จมายังไงที่มาที่ไปเดี๋ยวเพื่อเราตกงานเราก็จะไปทำประกันได้
โอ้ตกงานก็ขาหักที่ขา
เออ
เออ
ไปไปไปเฮ้ยวุ่นวาย
ไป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 
ครับตอนนี้เราก็มานั่งอยู่บ้านคุณปุ๋ยแล้วครับนี่ที่เป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จจากไม่มีอะไรเลยครับเดี๋ยวเรามา คุยเขาเลยว่า เริ่มต้นชีวิตมาเป็นยังไงครับสวัสดีครับคุณปุ๋ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ข่าวว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านแห่งความภูมิใจมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้คือแบบเป็นน้ำพักน้ำน้ำพักน้ำแรงของเราแบบที่ทำด้วยตัวเราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ภูมิใจไหมครับภูมิใจไหม
ภูมิใจมากค่ะภูมิใจ
อืม
อืมเห็นบอกว่าบ้านน่ะตั้งแต่เริ่มแรกกันนะอ่าเดี๋ยวถามคุณปุ๋ยก่อนแล้วคุณพี่ชื่ออะไรนะคะชื่อไม้ครับอ๋อคุณไม้
มาก
อ๋อคนนี้แฟนแฟนคุณปุ๋ยใช่ไหมครับนี่ใช่แฟนนะ
ไม้พิรมพร ไม่ใช่
ใช่กล
อ๋อ
เขา
ไม้
เขาเป็นเพื่อนกัน
เออ
อ๋อเนอะ
ทีนี้ฉันบอกว่าปุ๋ยเมื่อก่อนในบ้านจนมากจนจนเลยเหรอ
ใช่ค่ะบ้านจนมากเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยเป็นเอ่อเกษตรกร มีลูกห้าคนเลยนะคะ
อืม
โอ้โห
ซึ่งหนูว่าเป็นคนที่สี่แม่ไม่มีเงินที่จะส่งลูกเรียนค่ะ
โอ้โห ค่ะ อืม
หนูเนี่ยก็เลยต้องไม่เรียนหนังสือเหมือนเพื่อนๆเขาเรียนกศน
อืมอ๋อ
นะคะ
อ๋อ
กศนก็ถึงถึงไม่ไปเรียน
ใช่ แต่ด้วยความที่เรามานะบากบั่น
ค่ะ
อุปสรรคต่างๆนานาอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อเอางี้
อืม
ผมถามคุณปุ๋ยว่าทีเนี้ย แล้วคุณปุ๋ยเนี่ยลงมีขนาดนี้แล้วมันต้องมีทุนนะอย่างนี้ต้องมีทุนมาลง แล้วคุณปุ๋ยเอาทุนเนี่ยมาลงงี้
เออทำธุรกิจอะไร
ผมก็ยังงง
ก็เนี่ยแหละค่ะเรื่องประกันนี่แหละค่ะบ้านบ้าน
แล้วลงทุนมันอ๋อไม่ต้องใช้ทุนนะ
ไม่ต้องใช้ทุนค่ะ
อ๋อ
บ้านหลังนี้นะคะไม่ไม่
เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ที่กว้างขนาดเนี้ยเพราะว่าทำอาชีพขายประกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
อุ้ยตายตายไม่นึกเลยว่าจริงๆนะ
เป็นไงสุดยอดไหมคะ
นี่นี่คุณปุ๋ยเนี่ยไอ้ตัวนู้นดูนั่งมองจ้องหน้าเลยเดี๋ยวเอามันไม่มีทุนเนี่ยอันนี้เอาไปขายประกันใช่ไหม
โหสบายมากเลยอย่างพี่น้องฮูกเนี่ยเพราะว่าธุรกิจเราอะค่ะไม่ต้องลงทุนนะคะ
อืมตอนนี้ก็ตอนนี้คุณปุ๋ยเล่าก่อนว่าเพราะว่าประทับใจว่าบ้านหลังใหญ่มากเลยที่กว้างเนาะบอสนะ
อืม
อ่าคือก่อนที่จะมามาทำของเอ่อประกันเนี่ยทำอะไรมาก่อนแล้วก็ทำไมถึงต้องมาจบตรงมิตรแท้
ตั้งแต่หนูเรียนหนังสือมาค่ะหนูทำอ่าธุรกิจประกันรถยนต์นะคะมาตลอดเลย
อืม
ประมาณเก้าปีสิบปีแล้วอะค่ะ
โอ้
แต่ว่าเมื่อก่อนนะหนูขายหลายแบรนด์
โอ
ขาย
้
อืม
ทุกแบรนด์เลยก็คือทุกแบรนด์นะคะขายเราก็ได้ค่าคอมปกติซึ่งเราก็มีรายได้แหละแต่
อืม ค่ะ
ทำไมถึงต้องมาทำมิตรแท้เพราะว่ามิตรแท้เนี่ยมีระบบหลังบ้านนะคะช่วย support เราได้เยอะแล้วทุกวันนี้ค่ะโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่ะ
โอ
อืม้
ใช่ที่เนี่ยมัน สมมุติสมัครตัวแทนมาเนี่ยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องลงทุน
ค่ะ
เรา
แกบอกว่าทำมิตรเหมือนกันนะฮะอันนี้มิตรแท้อันนี้มิตรเทียมฮะ
มิตรแท้ จ้า
นี่นี่
นี่อ่าฮะ
อยากถามเนี่ยแล้วเนี่ยเหมือนคุณไม้เนี่ย
ทำไม
คุณไม้นี่ก็ทำมิตรแท้ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก่อนมิตรแท้นี่ทำอะไรกันนะ
เอ่อ ผมทำธุรกิจขายส่งไส้กรอกครับ
อุ้ยขายส่งไส้กรอก
ครับ
อ้าว
แล้วมันมีผลไหมมาทำมิตรแท้เสร็จเนี่ย
คือว่าของผมเนี่ยจัดส่งทั่วประเทศผมมีรถเยอะ
อืม
มันเกิดอุบัติเหตุ
อืม
ได้มีความเสี่ยงภัยในการอุบัติเหตุได้
อ๋อเพราะเราเราเป็นเจ้าของธุร้กิจเรามีรถ
โอ
ใช่ใช่ครับเราต้องส่งทั่วประเทศครับ
ส่งเออ
โอ
คือเราก็ต้องทำประกันทุกทุกคันอยู่แล้ว
้
ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมมาทำกับน้องเขาคือว่าหนึ่งมิตรแท้ดูแลดีครับ
อืม
แล้วผมมีความมั่นใจว่า เขาสามารถที่จะดูแลธุรกิจผมได้
อืม
อย่างไรรู้ไหมครับ
ยังไงฮะ
คือถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาปั๊บเนี่ยทั้งตัวแทนทั้งน้องเขาดูแลเราไม่ต้องเอาเงินสดที่เรา
มีอยู่
มีอยู่เอาไปรักษารถไปซ่อมรถไปซ่อมคนของเรา
อ๋อ
อืม
คือเขารับผิดชอบทั้งหมด
ใช่ฮะ
คือเกิดอุบัติเหตุปั๊บโทรกริ้ง
โอ้ทันทีครับยี่
คุณปุ๋ยไปเลย
ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมง้ฮะ
โอ โอ
โทรกิ๊กเดียวปุ๊บเนี่ยที่จะมาก่อนก็คือ
้
รถโรงพยาบาล
เออไม่เกี่ยวกันคืออ่าพูดถึงหมายถึงว่าทรัพย์สินที่เสียหายนี่
เกี่ยว
ใช่
อย่างอ่าเดี๋ยวขอย้อนมาที่น้องปุ๋ยคืออ่าเก้เนี่ยอยากรู้ว่า เห็นบอกว่าทำหลายแบรนด์มากเลยมาจบที่มิตรแท้ปั๊บเนี่ยแล้วทุกเออเขาบอกว่าอ่าหลังบ้านเขาดีมันเป็นยังไง คือ
หลังบ้านของมิตรแท้ก็คือถ้าพูดเอากันง่ายๆนะคะคือว่าถ้าเราขายเนี่ยเราขายคนเดียวอะ
ค่ะ
เราจะมีรายได้แค่เฉพาะเราแต่ถ้าสมมุติว่า
อือฮึ
อย่างของระบบมิตรแท้นะจะเป็นลักษณะระบบการขยายงานขยายตัวแทนทั่วประเทศ
อืม
อืมอืม
ค่ะ
ซึ่งเราอ่ะจะเราอ่ะจะไปแบ่งปัน
อืม
ความรู้ที่เรามีเราจะไปแบ่งปันการให้กับผู้คนนะคะ
โอ
คือผู้คนเนี่ยจะสามารถสร้างรายได้ได้
้
อือฮึ
โดยที่เขาไม่ต้องลงทุนแล้วยิ่งยุคสมัยเศรษฐกิจแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คือทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะลงทุน เพราะว่าการลงทุนสำหรับนักธุรกิจอะคือความเสี่ยง
มัน ใช่แล้วบางคนไม่มีทุนจะลงด้วย
ใช่ค่ะใช่ แต่ถ้าเป็นธุรกิจมิตรแท้เนี่ยหนูมองดูแล้วว่าคือหนึ่งไม่ต้องลงทุน
ค่ะ
คุณแค่เขาเอาตัวเองเนี่ยเข้ามาเรียนรู้กับระบบนะคะ
อ๋อ
มีโค้ชดูแลให้ ซึ่งหนูก็จะเป็นโค้ชให้กับเอ่อคนที่เข้ามาเอ่อร่วม
โอ้
อ๋อ
ธุรกิจด้วยอะค่ะ
คือไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามี
อืม
ใช่ค่ะ
โค้ชสอนคอยบอกเห็นบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สวยมาก
อืม
บ้านที่คฤหาสน์อ่ะ
เอ่อเป็นสนามหญ้าที่สวยเนื้อที่เท่าไหร่เนี่ย
อืม
ตรงนี้ประมาณอ่าหนึ่งไร่ค่ะพี่
โอ้หนึ่งไร่
อ๋อ
ค่ะ
พี่ว่าจะขอซื้อสักสองคืบ
ทำไรอ่ะ
<laughs> บ้าปลูกต้นไม้ถือว่านี่ความภูมิใจไหมภูมิใจเป็นความภูมิใจของเราเลยใช่ไหมบ้านหลังนี้
ภูมิใจค่ะภูมิใจมาก
อืม อืมซึ่งบอกว่าทุกอาชีพถ้าเราทำแล้วตั้งใจทำเนี่ยมันสำเร็จหมดเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า ถ้าใครสนใจก็มาหาน้องปุ๋ยได้แล้วก็หาพี่ไม้ได้ไส้กรอก
ใช่
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอก
อร่อย
ครับ
ถ้าอยู่กาญบุรี
ไป M N Y
มาได้เลยเออ
ใช่ป่ะ M N นะ
อยู่ไกลๆก็มาได้
อ่าส่ง
M N Y
อ่า
ส่งส่งส่งได้อยู่แล้วไปทั่วประเทศ
M N Y
ทั่วประเทศทั่วประเทศครับ
อ่า
อย่างนั้นวันนี้เวลาเราก็มันจะจบลงแล้วทีนี้ว่าเดี๋ยวต้องขอกราบลาคุณปุ๋ยแล้วก็คุณพี่ไม้ครับ
อ่า ค่ะ ขอบคุณอ่า สวัสดี
สวัสดี
ได้สวัสดี
ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะคะติดตามรายการของเราได้ทุกวันพุธเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงสามโมงทางททบห้าค่ะ
อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านอยากดูย้อนหลังเข้าไปที่ YouTube พิมพ์ว่าเป็ดน้อยไทยแลนด์ภาษาไทยครับ จะเจอพวกเราทั้งสามคนครับ
อ่าวันนี้ไปก่อนค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐม จำหน่ายเป็ดสดไก่สด และยังจำหน่ายหน้ากากหมู คอหมู ลิ้นหมู หางหมู หมูบด และยังมีรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ช่วงทัวร์ทำกิน เป็นรายการสำหรับคนทำกินทุกอาชีพทางททบห้า
หลากหลายเรื่องราวที่นำมามอบให้กับผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมนะคะ ถ้าหากว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวแบบไหนนะคะ ส่งข้อมูลฝากมาให้กับเราได้ค่ะ เราก็จะพาไปติดตามแล้วก็นำภาพบรรยากาศต่างๆ มาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ติดตามกันได้ใหม่นะคะ วันพุธค่ะ ช่วงเวลาดีๆบ่ายสองครึ่งโดยประมาณนะคะร้อยเรื่องราววาไรตี้รอคุณผู้ชมอยู่ที่ททบห้าสวัสดีค่ะ